はい、ありがとうございます。こんばんは、こんにちは。 <laughs> สวัสดีทุกคนพบกับขนมทาโกยากิร้าน ส้มจ้าทาโกยากินะจ๊ะ อยู่ตอนนี้พิกัดอยู่ที่ตลาดบ้านเชียงยืนนะคะ โอ้โห เป็นยังไงก้อนโคโรเคเรอยู่ในขั้นตอนการแพ็คแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ ในการทำขนมทาโกยากิอันเนี้ยจ้านะจ๊ะ กว่าจะเป็นลูกกลมๆเนี่ยผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างเนาะ อันนี้เราก็ ลูกค้ามารอทุกคน <laughs> แพ็คให้ลูกค้าก่อน อย่างอื่นแล้วค่อยว่ากัน เราเอางองูก่อน <laughs> งองูมันนี่มันนี่คือเงินเงินเงินนั่นแหละทุกคน นี่เริ่มต้นจากขั้นตอนไส้อันนี้ไส้อะไรอะไส้ปลาหมึกแน่ๆเลยเนี่ย ขาวจนเหล่นอย่างเงี้ยคือไส้ปลาหมึกปลาหมึกก็คือปลาหมึกวงนะทุกคนปลาหมึกวงไปต้มก่อน พอไปต้มเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นให้พอดีคำนะจ๊ะทุกคน แม่พิมพ์ไอ้ที่เป็นกลมๆเนี่ย เตากลมๆเนี่ยเป็นแม่พิมพ์นะคะทุกคนเพราะว่า มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าวัตถุดิบและ วัตถุดิบแหละ ของเรามีราคาค่อนข้างสูงคุณภาพดีนะจ๊ะทุกคนเราเลยเอาแม่พิมพ์อันเล็กๆ <laughs> จะบอกว่าเล็กๆมันพอดีอะทุกคนพอดีกับแม่พิมพ์แล้วก็พอดีกับราคาพอดีกับต้นทุนที่เราใช้ไป ลูกค้าก็เป็นความเหมาะสมนะทุกคนถือว่าเป็นความเหมาะสมที่เราคิดมาดีแล้ว <laughs> ลดต้นทุนมานิดหนึ่งทุกคนในนี้กับแป้งแล้วมันก็จะกลมเองเราก็มาหยอดเพื่อเพิ่มให้มันกลมๆมากขึ้นแล้วก็ ปิดรูปิดรู <laughs> ปิดรูตรงไหนล่ะมันก็จะมีตรงที่มันไม่เป็นกลมๆนะทุกคน แป้งอันนี้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทุกคนเอ้ยกลับไปกลับมากลับยังไงก็กลมอ่ะทุกคนถึงจะไม่หยอดแป้งแบบนี้ก็กลมอ่ะ มันเป็นแป้งมหัศจรรย์ <laughs> ที่เราเห็นในการผสมแป้งของส้มทุกคืนนั่นแหละเป็นแม่ค้าผสมแป้งมันคือแป้งอันนี้แหละทุกคนเราผสมใส่ กะหล่ำปีซอยแล้วก็ใส่ไส้ตาม ที่เราจัดเตรียมไว้ร้านเรามี3ไส้นะคะไส้ปูอัดไส้กรอกปลาหมึกที่เราทำอยู่นี้ก็คือไส้ปลาหมึกนะจ๊ะเราก็จะทำให้มันกลมๆเสร็จปุ๊บก็กลับไปกลับมาเดี๋ยวมันก็กลมเองทุกคนใครๆก็ทำได้ทีนี้เราก็จะมารอให้มันสุกโดยใช้แม่พิมพ์อีกแม่พิมพ์หนึ่งนะคะเพราะว่ารอสุกจะใช้แม่พิมพ์อันนี้ เพราะว่ามันสุกง่ายนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แม่พิมพ์อันกลมๆที่รูปกลมๆนั้นน่ะมันเป็นแบบแม่พิมพ์ให้ มัน อยู่ทรงอ่ะทุกคนพออยู่ทรงเสร็จปุ๊บเราก็ใส่แม่พิมพ์อีกอันนึงเพื่อให้มันร้อนเร็วแล้วก็สุกเร็วเพื่อ แพ็คให้ลูกค้านะจ๊ะทุกคนเป็นไง ก่อนโคโลเคเลเป็นยังไงเป็นตาแซ่บบอไม่อยากจะบอกว่ามันอร่อยทุกคนไม่เชื่อไม่เชื่อหรอไม่ต้องเชื่อส้มก็ได้มาลองชิมเองพุ่นเด้ รีวิวแล้วหนึ่งนะจ๊ะทุกคนทาด้วยเนยเทียมนะจ๊ะทุกคน หอมฟุ้งไปทั่วตลาดเลยทีเดียว ทุกคนต้องหันมา เฮ้ยหอมอะไรวะหอมอะไรวะแน่นอนที่ผ่านหน้าร้านเรา ต่อไปเราจะเป็นทำไส้ต่อไปนะเราก็จะ เติมน้ำมันพืชนะจ๊ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการติดแม่พิมพ์ของเรากระทะพิมพ์หรือแม่พิมพ์นี่แหละทุกคนเอ้ยแล้วก็ใส่ผัก แป้งผสมกันเข้าไปใส่ใน เหยือกแบบนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วเราก็ ตักให้มัน ครบทั้ง ตักให้มันโดนทั้งทุกหลุมอะเดี๋ยวมันก็เข้ากันเองเราอย่าคิดมาก เติมกันทุกหลุมแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงเราก็จะใส่ไส้ต่อไปมันก็จะเป็นไส้ปูอัดใช่ไหมแม่เร็วๆสิแม่ <laughs> ต่อไปเราจะไปใส่ปูอัดนะจ๊ะปูอัดมันก็จะเป็นปูอัด ระดับ อร่อยเลยแหละทุกคนเราเลือกสรรวัตถุดิบมาแบบอร่อยเพราะว่ามันจะทำให้ขนมเราอร่อยมากขึ้นนะจ๊ะ เราก็ เอาปูอัดมาหั่นให้พอดีคำแบบนี้แล้วก็มาใส่แม่พิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็จะเติมแป้งที่ผสม กะหล่ำปีบางร้านบางสูตรเขาก็ไม่ใส่กะหล่ำปีนะทุกคนแต่เราก็ใส่เพื่อเพิ่มคุณค่าในอาหารมากขึ้นอะ <laughs> ไม่ใช่ในอาหารสิเพื่อเพิ่มคุณค่าในขนมเรามากขึ้นตามจริงมันต้องมีแครอทด้วยนะทุกคนเราเลยลดแครอทลงเพราะว่าเราไม่มีเวลาหั่นทุกคนมันก็เลยเป็นแค่กะหล่ำปีเหมือนลดต้นทุนด้วยแหละเพราะว่ากะหล่ำปีมันอาจจะมีราคาถูกแต่บางฤดูกาลทุกคนกะหล่ำปีแพงกว่าแป้งสาลีอีกนะ <laughs> แต่เราก็รับบทไป ไม่เป็นไรเพื่อความอร่อยแล้วก็คุณภาพของร้านเราเราจะไม่ด้อยคุณภาพเลยทุกคนคำมันอาจจะเล็กลงด้วยเหตุที่ว่าต้นทุนเราสูงนะบางทีแบบว่าคำมันอาจจะไม่ใหญ่โตเหมือนลูกละ5 บาทที่อื่นๆเราจะเอาพิมพ์เล็กๆเพื่อให้พอดีคำแล้วก็เราอยู่ได้ลูกค้ามีกำลังซื้อแล้วก็จับต้องได้นะจ๊ะทุกคนเราจะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเราอยากกินแบบไหนเราก็จัดไปแบบนั้น ทุกคนอยากกินของอร่อยแม่ค้าก็อยากให้เพื่อนเพื่อนแล้วก็ลูกค้ากินของที่อร่อยเช่นกันนะคะเราเลยสรรหาวัตถุดิบดีๆคุณภาพดีใหม่สดเสมอด้วยนะทุกคนสะอาดถูกต้องตามโภชนาการทุกอย่างท้าได้เลยเราไม่อยากจะใช้คำว่าท้าได้เลยนะ <laughs> แต่มันอร่อยจริงๆรับรองเลยเด็กแถวนี้ติดงอมแงมผู้ใหญ่ก็ติดนะทุกคน <laughs> เพราะอะไรเขาบอกว่าไปกินร้านอื่นเขาไม่อร่อยเท่านี้โหมีอร่อยอยู่ที่แบบนี้ด้วยเหรอดูดิทุกคนเราอยากจะมีหน้าร้านแบบรถโมบายเหมือนกันนะจะให้แม่หวานไปขาย <laughs> แต่ด้วยทุนทรัพย์แล้วก็ระยะเวลาเนาะเวลาในการทำของเรา มันอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่บางทีถ้าไม่มีอะไรทำแล้วเราอาจจะออกมาแบบเป็นแม่ค้าเต็มตัวก็ได้นะทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอันนี้ตอนนี้เป็นไส้ปูอัดเราก็จะกลับแป้งให้มันตะแคงนิดนึงแป้งที่อยู่ข้างในมันก็จะคล้อยๆลงมาก็เซตตัวทำให้มันกลมๆถึงตอนนั้นเราก็กลับไส้ <laughs> ไม่ใช่สิกลับอีกกระทะหนึ่งได้นะทุกคนแล้วก็กลับไปกลับมากลิ้งเล่นอยู่นะมื้อนี้ละกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งเล่นเหมือนแบบเล่นๆนะทุกคนเหมือนเล่นขายของแต่ก็ขายของจริงอะ <laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาให้มันสุกทั่วกัน นี่เราก็จะมาเติมแป้งให้มันเป็นลูกกลมๆนะจ๊ะทุกคน ไม่ได้ท้าให้ลอง อยากให้มาชิมว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่ารีวิวก็ได้นะทุกคน ขายเฉพาะตอนเย็นนะหยุดวันจันทร์บางทีแบบว่าคิดถึงเพื่อนๆเพื่อนบอกโอ๊ยเมื่อไหร่จะขายอีก <laughs> มาสักทีเถอะมากินมาลองกินบางทีแบบว่าไปนำเสนอเพื่อนอยู่ที่ทำงานก็มีนะเขาก็ว่าอร่อยอยู่ทุกคนบางทีอ่ะบางทีแล้วทำไมเราใช้บางทีเปลืองจังเลยโอ้ส้มนี่คือว่าเราอยากรับหิ้วตอนเช้าอยู่นะทุกคนแต่เราไม่มีเวลาทำแต่ก่อนนะเราขยันมากตอนนี้เราก็ขยันน้อยลงมานิดนึงทุกคนแต่ก่อนนี้รับออเดอร์เช้าจ้ากี่กองกี่กองแล้วก็ไปส่งเลยส่งแล้วก็จะส่ง5ลูกนะ <laughs> ถ้ามาซื้อเองก็จะได้6ลูก20 บาทนะจ๊ะเริ่มแพ็คละนี่เริ่มแพ็คแล้วก็มาใส่ซอสซอสนี่เราก็ทำเองนะจะบอกให้แต่มายองเนสเราซื้อ <laughs> เราทำไม่เป็นไงซอสนี่สูตรทางร้านนี้อร่อยยกนิ้วเลยนะจ๊ะทุกคนตามด้วยสไลด์นี่ทุกคนไม่อยากจะพูด ซื้อมาตั้งแต่หลักก่อน100แล้วทุกคนตอนนี้เกือบจะ200แล้วมันจะแพงอะไรนักหนาใช้ประหยัดประหยัดเลยนะ <laughs> มันไม่มีรสชาติหรอกทุกคนมันเพื่อความสวยงามนะลูกค้าอย่าอยากได้เยอะเลยสลายมันแพง <laughs> วันนี้ประเดิมด้วยลูกค้ามาบอก3กล่องค่ะแม่ค้าแล้วก็แพ็คให้สั่งให้แพ็คให้ <laughs> แพ็คให้แล้วก็ให้แบบจุกๆไปเลยนะไม้เสียบนี่จ้าลูกค้าขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะทานให้อร่อยนะคะลูกค้านี่ต่อไปไอเนี้ยมันก็เซ็ตตัวแล้วทุกคนเราก็มาใส่อีกหม้อนึงสำหรับไส้ปูอัดเนาะตอนเนี้ยมันจะมีไส้ปูอัดกับไส้ปลาหมึกเนาะที่รอสุกนะทุกคนมันก็กลับเล่นไปเล่นมานี่แหละแม่หวานก็กินโคโลเคเลเขาเรียกว่าอะไรอะ กลับไปกลับมา หมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละทุกคนเอ้ย ซ่าบ่ได้ดอก บ่ทันลูกค้า แม่หวานก็ชำนาญการนะทุกคน แบบว่าทำ <laughs> เป็นมืออาชีพแล้วค่ะ มืออาชีพ มารูปแบบไหนแม่หวานรับได้หมด เป็นผู้ช่วยส้มเองนะจ๊ะทุกคน เราสามารถทำงานทดแทนกันได้หมดนะคะทุกคน แต่ก็คือเหมือนว่าอยากให้แม่หวานทำแหละ แม่หวานก็ทำเก่ง ส้มละ ส้มเราผสมแป้งให้แม่หวานอย่างเดียว แม่หวานฝีมือ ลูกค้าติดงอมแงมเลย ใส่เนยให้มันจุกๆไปเลย ฟุ้งไปทั่วตลาดไปเลย <laughs> กลิ่นหอมนะทุกคน คือมันได้กลิ่นมันไม่ได้รสชาติหรอกเนย มันก็จะทำให้แบบว่า ขนมมันมีรสชาติหอม แล้วก็ใครเห็นก็จะได้มองหา วิ มันหอมอะไรวะ มันหอมอะไรวะ อ๋อ มาจากร้านนี้นี่เอง นี่ มันแรงดึงดูด <laughs> ไม่ได้ทุเรศ เราต้องเอาด้วยกลิ่น <laughs> กลิ่นนี่ก็กลิ่นประจำอะไรทุกคน มันหอม ตอนแรกเราก็หาหลายอย่างเหมือนกันนะ กว่าจะได้กลิ่นนี้มา มันก็จะกลิ่นแบบทอดป๊อปคอร์นเนาะ มันก็จะกลิ่นเหมือนป๊อปคอร์นอยู่ในโรงหนังไงทุกคน แต่เรา มันไม่ได้ มันไม่ได้ เราก็เปลี่ยนลงเป็นรสชาตินี้ กลิ่นนี้ดูอะไรอย่างงี้ มันก็ได้มาเป็นแบบครีมเทียมนี่แหละทุกคน หอมฟุ้งไปทั่วตลาด แบบว่าถ้าแบบว่ากระทะร้อนๆ ยิ่งแบบว่าทาไปมันจวด จวด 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 จังซี้แหม หอมฟุ้งไปทั้งตลาดจริงๆ ทุกคนต้อง เฮ้ย ร้านทาโกยากิมาแล้ว ทาโกยากิมาแล้ว ทุกคนเชื่อไหมที่ตลาดทุกคนอ่ะ ว่าบอกว่าร้านเราขายดี ขายดี ร้านเราก็ขายดี แม่ค้าใจดีสวยด้วย ใจดีมาก ขายเท่าไหร่ก็เอา ลูกค้าบอกให้เท่าไหร่ก็เอา <laughs> เหมือนไม่ห่วงเลยทุกคน เหมือนทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมอะไรประมาณนี้ เฮ้ย แต่มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าลูกค้าอร่อยเราก็ดีใจไง เบิ่งเด้อบัดนี้ อันนี้ก็กลับไปเรื่อยๆ เห็นไหม มันกำลังฟดอ้อๆแอะๆ เห็นไหมนั่น <laughs> เราพยายามจะไม่ใส่น้ำมันเยอะหรอกทุกคน เพราะมันเพื่อสุขภาพเนาะ เพราะว่ามันเป็นการแปรรูป เหมือนเอาไปทอดไปย่างไปปิ้งแบบเนี้ย ไปจี่นิดนึง กลับไปกลับมาเล่นเหมือนเล่นขายของนั่นแหละ ขนมครกเล่นขายของ <laughs> คิดถึงมีดูจังเลย มียูชอบมากลับขนมทาโกยากิร้านอาส้มเล่นเนี่ย คิดถึงมียู มียูกินได้น่าอร่อยมากเลยนะทุกคน คำโตๆแบบเนี้ย มียูกินคำเดียวนะจะบอกให้ ใช้อันที่คีบอันนี้แหละ ที่คีบเนี่ย คีบใส่ปากโหม่มคำเดียวเลยนะ ทุกคนรู้จักคำว่าโหม่มไหม What mean โหม่ม โหม่มก็คือคำเดียว อ้าปากกินอ้ามนั่นแหละทุกคน <laughs> นี่เราก็จะ แบ่งเป็น3ถาดเนาะไส้ละถาดแล้วก็หม้อละไส้มันจะได้ไม่หลงกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไส้ปลาหมึกเราก็จะใส่ถาดปลาหมึกนะจ๊ะ นี่ไส้ถาดกลางก็จะเป็นไส้กรอกนะจ๊ะ แล้วก็อีกถาดหนึ่งก็จะเป็นไส้ปูอัดนะจ๊ะแล้วก็แพ็คแบบไส้รวมไปก่อน แบบนี้ ก็คือปลาหมึก2ปูอัด2ไส้กรอก2แล้วเราก็มาใส่ซอสเดี๋ยวนะ เอาดีๆก่อนนี่ทั้งจับกล้องทั้งทำเองทุกคนเอ้ยแม่ค้าทุลักทุเลมากใส่ซอสลงไป มายองเนสลงไปทุกคนความอร่อยอยู่ที่ซอสกับแป้งมันนี่แหละบางร้านอะใส่เยิ้มเลยนะซอสอะไม่อร่อย ร้านเราเนี่ยรับรองเลยความอร่อยไม่เชื่อเหรอ ไม่ต้องเชื่อให้มันลองเอง <laughs> ใส่เยอะไม่ได้หรอกทุกคนมันแพง <laughs> ซื้อตั้งแต่ ซื้อสลายตั้งแต่ราคาไม่ถึง100นะคุณตอนนี้เกือบจะ200แล้วโดยปริมาตรเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะทุกคนถ้าได้น้อยก็อย่าว่ากันนะคะลูกค้า เพื่อความสวยงามเนี่ยเราก็แพ็ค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 ไปแล้ว3แพ็ค แล้วก็ลูกค้าก็มายืนรอลูกค้าก็รอน่ารักนะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยเราทำไม่ทันลูกค้าก็จะจองไว้ก็บอกว่าลูกค้าสั่งไว้เดินตลาดก่อนได้นะคะเดี๋ยวกลับมาอ้าวประมาณนี้เนาะ เฮ็ดจังใดล่ะเพิ่นยืนทางก็กดดันเฮาไงกดดันแล้วเฮาก็ใจฮ้อนก็หม้ออีกมันก็บ่สุกจักเทื่อก็เลยแบบว่า ผลักดันให้ลูกค้าไปเดินตลาดก่อน <laughs> เป็นจังใดล่ะทุกคนโอ้ยนี่ทำไมเราจัดเรียงไม่สวยเรารีบแน่เลยไม่เป็นไรทุกคนอร่อยเหมือนเดิมจัดเรียงไม่สวยก็อร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ มีความสุขในการให้ลูกค้าได้กินของอร่อยนะจริงๆร้านเราไม่ผิดหวัง ไม่ต้องเชื่อนะต้องมาลองใช้คำนี้เปลืองมากเพราะว่าคลิปเรายาวมากวันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่เราอยากให้ทุกคนดูนะ นี่พัดลมก็จะจอบตะพัดสลายสมหนีได้ทุกคนมันก็เลยเอาไอ้ฝามาอังไว้นู่นมาอังไว้นี่มาอังไว้ ต่อไปเป็นรายการแพ็ค วันนี้เราไม่ได้ใส่กันเปื้อนนะทุกคนวันนี้เรามาซื้อของแล้วก็เลยมาช่วยแม่หวานเป็นลูกมือแม่หวานก็กลับขนมไปส้มก็แพ็คขนมไปเพราะว่าลูกค้ามาพอดีเนาะ <laughs> วันนี้ขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเลยทุกคน ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะที่มาอุดหนุนแต่ก็แบบว่าได้รับรีวิวจากลูกค้าเหมือนกันนะว่าร้านอื่นก็ไม่อร่อยเท่าร้านนี้บางทีเห็นลูกค้ากินแล้วแบบว่า ส้มก็ไม่ได้อยู่หน้าร้านหรือเป็นแม่ค้าตลอดเนาะก็จะส่วนมากจะเป็นแม่หวานที่อยู่ประจำร้านลูกค้าส่วนมากก็จะไม่รู้จักส้มหรอก <laughs> ขนาดส้มเป็นเจ้าของร้าน ลูกค้าจำส้มไม่ได้ ลูกค้าก็จำแต่หาแต่แม่หวานนะทุกคน บางทีส้มไปว่าไปเฝ้าให้ เขาก็ถามอ้าวแม่คนพี่คนนั้นไม่มาเหรอครับสันโอ้ย ลูกค้าติดงอมแงมแล้วติดแม่หวานนะแต่ไม่รู้จักส้ม <laughs> นี่ทุกคนเวลาใส่สาหร่ายเราต้องอังเอาฝาอังลมไว้นะ เพราะว่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นพัดลมไงทุกคนไม่มีพัดลมเราก็อยู่ไม่ได้มันร้อนมาก ยิ่งหน้านี้ยิ่งเอ้ยไม่ใช่หน้านี้ยังโอเค ยิ่งหน้าร้อนนะโหทุกคนเอ้ยเหงื่อไหลไข้ย่อย ใส่น้อยๆพอนะลูกค้าเพื่อเป็นพิธี <laughs> มีกลิ่นหอมนิดนึง เราไม่ได้ต้องการรสชาติเราก็ต้องการกลิ่นเท่านั้นนะคะ ที่ใส่สาหร่ายเนี่ยโอ้ ลูกค้าก็น่ารักนะทุกคนแม่ค้าก็ภูมิใจนำเสนอแล้วก็พิถีพิถันในการทำมากอันนี้แพ็คไว้รอลูกค้าแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ลูกค้า วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า